กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมลำธารสายใหญ่ และชาวบ้านก็มักจะพากันออกไปหาปูหาปลาเอามาไว้กินและขายเพื่อดำรงเลี้ยงชีพ อยู่มาวันหนึ่ง วันนั้นเป็นช่วงฤดูร้อน ทำให้เหล่าเด็กเล็กภายในหมู่บ้าน ได้เอ่ยชักชวนกันไปเล่นน้ำที่ลำธาร โดยหนึ่งในนั้นก็มีดวงใจ เด็กหญิงวัยแปดปีที่จะเป็นคนไปด้วย ดวงใจเป็นลูกสาวของนายมิ่งกับนางวิไล โดยทั้งมิ่งและวิไลนั้น เป็นบุคคลที่ชำนาญเรื่องสมุนไพร จนถือได้ว่า เขาทั้งสองเป็นหมอยาประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ ดวงใจได้รีบวิ่งมาขออนุญาตไปเล่นน้ำกับเพื่อนจากผู้เป็นพ่อและแม่ ที่กำลังนั่งจัดแจงยาสมุนไพรใส่ห่ออยู่ที่หน้าบ้าน ฝ่ายมิ่งและวิไล ที่เห็นท่าทีอยากไปเล่นน้ำกับเพื่อนของบุตรสาวตัวเอง เขาทั้งสองก็ไม่ได้ห้ามหรือว่าอะไร เพียงแค่บอกให้ดวงใจนั้นระแวดระวังตัวให้มาก ด้านดวงใจเมื่อได้รับอนุญาต เธอก็รีบวิ่งไปที่ลำธารพร้อมกับเด็กคนอื่นๆในทันที เหล่าเด็กน้อยที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ต่างพากันเล่นน้ำด้วยความสนุกสนานและเพลิดเพลิน จนกระทั่งมีเด็กชายคนหนึ่ง ได้เอ่ยทักท้วงถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังว่ายน้ำมุ่งตรงมาที่ที่พวกเขาเล่นน้ำอยู่ ทำให้เหล่าเด็กน้อยที่ได้เห็นแบบนั้น ก็ต่างพากันรีบวิ่งขึ้นมาที่ฝั่งในทันที ก่อนที่เหล่าเด็กน้อยจะได้มองลงไปที่ลำธารพร้อมกัน แล้วพวกเขาก็ได้พบกับ ลูกงูเขียวตัวน้อยสีเขียวมรกตสวยงามตา โดยความที่กลัวว่าลูกงูตัวนั้นจะมีพิษ เด็กน้อย จึงพากันเขวี้ยงปาทั้งก้อนหินและท่อนไม้ใส่ร่างของลูกงูตัวนั้นเพื่อเป็นการขับไล่ แต่ก็มีเพียงดวงใจ ที่คอยห้ามปรามเพื่อนตัวเอง และบอกให้พวกเขานั้นหยุดทำร้ายลูกงูตัวนั้นได้แล้ว แต่ว่าเด็กกลุ่มนั้นกลับไม่มีใครยอมฟัง แถมยังมีเด็กชายคนหนึ่งที่ใช้ไม้เขี่ยร่างลูกงูตัวนั้นขึ้นมาที่ฝั่ง หมายจะทำร้ายมันต่อ ด้านลูกงูที่ตกใจกลัวจากการกระทำเหล่านั้น มันก็เผลอพ่นพิษออกมาเพื่อป้องกันตัว และในขณะเดียวกัน ดวงใจที่กลัวว่าเพื่อนตัวเองจะทำร้ายลูกงูตัวนั้นมากไปกว่านี้ เธอก็รีบวิ่งเอาตัวมาขวาง มันจึงทำให้พิษของลูกงูตัวนั้น ได้พุ่งเข้าใส่ตาของดวงใจอย่างจัง เด็กหญิงได้แต่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดทรมาน ด้านเด็กน้อยกลุ่มนั้น ที่เห็นว่าดวงใจโดนงูพ่นพิษใส่ตา ก็ได้รีบนำเอาเรื่องราวไปบอกกล่าวแก่พ่อและแม่ของดวงใจในทันที ฝ่ายมิ่งและวิไลที่ได้ยินแบบนั้น จึงได้รีบวิ่งไปหาลูกสาวด้วยสีหน้าท่าทางที่ตื่นตระหนกตกใจ จนเมื่อไปถึงริมลำธารพวกเขาก็เห็นดวงใจที่กำลังนั่งร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอยู่ มันจึงทำให้มิ่งและวิไลไม่รอช้า รีบใช้น้ำสะอาดล้างตาให้ลูกสาวตนเองในทันที โชคดีที่พิษเหล่านั้นมันไม่ได้ทำให้ดวงใจถึงแก่ความตาย แต่ว่ามันก็ยังมีความโชคร้ายอยู่ เพราะว่าดวงใจได้กลายเป็นเด็กตาบอดจากพิษของลูกงูตัวนั้นไปแล้ว ทั้งมิ่งและวิไล ได้รีบพาลูกสาวตนเองกลับมายังบ้าน ก่อนจะได้เริ่มทำการรักษา โดยตลอดการรักษา ก็มีสายตาของลูกงูตัวน้อยที่คอยเฝ้ามองมาภายในบ้านของมิ่งด้วยความรู้สึกผิด อาคิน หรืออาคินนาคา เขาเป็นบุตรชายของท้าวศรีวิโรจนคราชที่ปกปักรักษาน่านน้ำแห่งนี้ และอาคิน ก็ได้แอบแปลงกายเป็นลูกงูตัวน้อย เพื่อแอบมาเที่ยวเล่นในเมืองมนุษย์ก็ได้แต่มองไปยังบ้านของดวงใจด้วยความรู้สึกสำนึกผิด เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้ดวงใจต้องมาเจ็บตัวเพราะเขา แต่เพราะในตอนนั้น นาคาน้อยได้ตกใจในการกระทำที่รุนแรงของเหล่าเด็กกลุ่มนั้น จึงได้พลั้งเผลอพ่นพิษออกไป และถึงแม้พิษของอาคินมันจะไม่โดนตาของดวงใจเยอะ แต่ถ้าว่ามันก็คือพิษของนาค มันจึงทำให้เธอนั้นต้องเสียการมองเห็นอย่างเช่นวันนี้ อาคินที่ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง จึงได้รีบเลื้อยกลับไปยังวังบาดาล เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นบิดาในทันที เมื่อมาถึงวังบาดาล เขาก็ไม่รอช้า รีบเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท้าวศรีวิโรธได้ฟัง ฝ่ายท้าวศรีวิโรธเมื่อได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ได้แต่ส่ายหน้า พร้อมกับมองไปยังนาคาตัวน้อยที่นั่งก้มหน้าอย่างสำนึกผิด ก่อนที่ท้าวศรีวิโรธจะได้เอ่ยบอกอคินไปว่า พิษนั้น ตัวของเขาไม่อาจจะถอนให้ได้หรอก เพราะคนที่จะถอนพิษได้ ต้องเป็นเจ้าของพิษเอง ฝ่ายอคินเมื่อได้ยินแบบนั้น เขาจึงได้เอ่ยถามออกไปด้วยความสงสัยว่า แล้วตัวเขาต้องทำยังไงจึงจะสามารถถอนพิษให้ดวงใจได้ ท้าวศรีวิโรธก็ได้มองไปยังอคิน พร้อมกับบอกบุตรตัวเองออกไปว่า อคินนั้นจะต้องบำเพ็ญตบะของตนเองให้แก่กล้า จนกลายเป็นพญานาคราชเสียก่อน เขาจึงจะสามารถคายน้ำยาถอนพิษออกมาได้ และจะช้าหรือเร็วมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของอคินแล้ว ด้านนาคาน้อยเมื่อได้ยินบิดาของตนบอกมาแบบนั้นเขาก็มีจิตใจที่มุ่งมั่น อยากจะคายยาถอนพิษมาให้ดวงใจให้ได้ อคินได้เริ่มนั่งบำเพ็ญเพียรตบะมาตลอด แต่ในระหว่างตอนเช้า เขาจะคอยแอบไปสอดมองดวงใจที่หมู่บ้านในทุกวัน จะมีบางครั้ง ที่เขาจะเอาผลไม้ ไม่ก็เอาข้าวปลาอาหารมากมายไปวางไว้ที่หน้าบ้านของเธอโดยไม่ได้บอกใคร จนมันทำให้มิ่งและวิไลต่างพากันสงสัย ว่าทำไมถึงมีอาหารมากมายมาวางที่หน้าบ้านของพวกเขาได้ ด้านตัวดวงใจ ที่ตอนนี้เริ่มจะทำใจยอมรับกับการมองไม่เห็นของตัวเองได้แล้ว เธอก็ได้เริ่มเดินไปนั่งเล่นที่ริมลำธารใกล้บ้านบ้างเป็นบางครั้ง เพื่อจะทำใจให้สงบไม่ต้องคิดฟุ้งซ่าน เพราะตั้งแต่ที่ดวงใจตาบอดจากการโดนพิษอคิน เธอก็เอาแต่เก็บตัวเงียบ เพราะเธอเคยพยายามไปเล่นกับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อน แต่ทว่าเด็กกลุ่มนั้นกลับไล่และผลักไสเธอไม่ให้มาเล่นด้วย จนทำให้ตอนนี้ดวงใจไม่เหลือเพื่อนเลยสักคน และเธอ จึงได้เริ่มเก็บตัว จะพูดคุยกับพ่อและแม่ของเธอเพียงเท่านั้น เด็กหญิงวัยแปดปี ได้ไปนั่งฟังเสียงลมเสียงนก พร้อมกับเสียงน้ำไหลด้วยหัวใจที่สงบมากขึ้น จนเธอนั้นเริ่มจะรับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่ใกล้จะตกค่ำ ทำให้ดวงใจนั้นเตรียมตัวจะเดินกลับบ้าน แต่ทว่าในตอนนั้น เธอกลับเซล้มจนเกือบจะทำให้ตกน้ำ แต่ยังโชคดีที่ตรงนั้นยังมีอคินที่คอยมองดวงใจอยู่ เขาจึงได้คว้ามือของเด็กหญิงและดึงกลับมาไว้ได้ทัน ด้านดวงใจที่เห็นว่ามีคนมาช่วยเหลือ เธอจึงได้เอ่ยขอบคุณไปพร้อมกับถามว่าเขานั้นเป็นใคร ตัวอคินที่ถูกถามก็อ้ำอึ้งไปเล็กน้อย ก่อนจะบอกว่าเขานั้นชื่ออคิน ดวงใจที่ไม่คุ้นกับชื่อเด็กชายตรงหน้าสักเท่าไหร่ เธอจึงได้เอ่ยถามเขาว่า เขามาอยู่ใหม่เหรอ เพราะเธอนั้นไม่คุ้นชื่อเขาเลย อคินที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบไปว่าใช่ เขานั้นเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่วันนี้นี่เอง ดวงใจที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นยกใหญ่ เพราะเธอนั้นคิดว่าตัวเองจะได้มีเพื่อนเพิ่มแล้ว เด็กหญิงจึงได้เอ่ยชักชวนอคินพูดคุยอยู่อย่างนั้น จนมันทำให้เด็กน้อยทั้งสองเริ่มรู้จักกันมากขึ้น และเมื่อตะวันตกดิน อคินที่เห็นว่ามันค่ำพอสมควรแล้ว เขาจึงได้เอ่ยบอกดวงใจว่า ตอนนี้ก็ค่ำมากแล้ว ดวงใจควรจะกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะเดินไปส่ง ตัวดวงใจที่ได้ยินเพื่อนใหม่บอกมาแบบนั้นก็ได้แต่ยิ้มรับ ก่อนที่เธอ จะได้เดินจับมือของอคินไปถึงบ้าน และเมื่อมาถึงหน้าบ้าน เด็กน้อยทั้งสองก็ได้นัดหมายกันว่า ในตอนเช้าของทุกวัน พวกเขาจะมาพบกันที่ริมลำธารท้ายหมู่บ้าน ก่อนจะเอ่ยร่ำลาและแยกย้ายกันไป ฝ่ายอคินเมื่อไปส่งดวงใจถึงบ้านอย่างปลอดภัย เขาก็ได้แปลงกายเป็นนาคาตัวน้อยว่ายลงกลับไปยังวังบาดาล เพื่อจะไปบำเพ็ญตบะของตนเองต่อ แล้ววันต่อมา อคินก็ไปเล่นกับดวงใจที่ลำธารแห่งเดิมอีก พอตกเย็น เขาก็ไปส่งเธอถึงบ้านอย่างปลอดภัย ก่อนจะได้กลับไปวังบาดาลเพื่อบำเพ็ญตบะของตนเองต่อ และมันก็เป็นแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปนานถึงเก้าปี ดวงใจ จากที่เมื่อก่อนเป็นเด็กน้อยก็ได้กลายเป็นสาวขึ้นมา แถมเธอยังมีใบหน้าสวยงามราวกับนางฟ้า ด้านอคินเองก็เช่นกันเขาได้กลายเป็นนาคาหนุ่มที่มีใบหน้าหล่อคมคาย จนสาวที่ไหนเห็นก็ต่างพากันต้องเหลียวมองด้วยความตกตะลึง ตัวอคินที่วันนี้มีนัดกับดวงใจว่าจะพาเธอไปตลาดเขาก็รีบว่ายน้ำขึ้นมายังเมืองมนุษย์ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังบ้านของดวงใจในทันที จนพอมาถึงบ้านทั้งมิ่งและวิไลก็พากันเอ่ยทักชายหนุ่มด้วยความสนิทสนม เพราะพวกเขานั้นคุ้นเคยกับอคินเป็นอย่างดี และอคินก็คอยเป็นเพื่อนเล่นให้ลูกสาวของพวกเขามานานแถมเขายังไปมาหาสู่กับที่บ้านบ่อยครั้ง จนทำให้ทั้งมิ่งและวิไลต่างเห็นอคินเป็นลูกชายคนหนึ่งไปแล้ว เมื่อมาถึงบ้านดวงใจ ชายหนุ่มก็ได้ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้งสองด้วยความเคารพและนอบน้อม ด้านดวงใจที่ได้ยินเสียงของเพื่อนสนิท เธอก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านด้วยความดีใจ พร้อมกับเอ่ยทักทายอคินด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม และทั้งสอง ก็ได้พากันเดินไปยังตลาดของหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกล โดยในขณะที่ดวงใจกำลังเลือกซื้อสิ่งของที่ตนเองสนใจอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงติฉินนินทาของกลุ่มหญิงสาวชาวบ้านที่ดังมาจากด้านหลังเพราะพวกนางเหล่านั้นต่างพากันอิจฉาดวงใจ ที่มีหนุ่มหล่อคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดวงใจนั้นโดนพูดจาไม่ดีใส่ และเธอก็เลือกที่จะไม่สนใจกับคำพูดจาพวกนั้นแต่คนที่เริ่มจะทนไม่ไหว มันกลับกลายเป็นอคินซะเอง เพราะเขานั้นเริ่มจะรับไม่ได้กับคำพูดจาไม่ดีพวกนั้นและเตรียมตัวจะพูดสวนกลับ แต่ดวงใจก็เหมือนจะรับรู้ความคิดของชายหนุ่มเธอได้หันไปหาอาคินพร้อมกับยิ้มสดใสบอกกับชายหนุ่มว่าตัวเธอไม่เป็นไร และดวงใจก็ได้บอกอาคินต่อว่าเธอไม่อยากให้เขาเก็บเอาคำพูดพวกนั้นมาใส่ใจ เพราะเธอไม่อยากให้เขาต้องมารู้สึกไม่ดีกับเรื่องแบบนี้ ด้านอาคินก็ค่อยๆระงับความโกรธของตนเองลงจนเมื่อทั้งสองเลือกซื้อสิ่งของเสร็จอาคินก็กำลังจะพาดวงใจกลับบ้านแต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะเดินออกจากตลาด กลุ่มหญิงสาวกลุ่มเดิม ก็เดินมาผลักร่างของดวงใจจนเกือบจะทำให้ดวงใจนั้นเซล้ม แต่ยังโชคดีที่อคินคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ทัน ชายหนุ่มได้หันไปมองหญิงสาวกลุ่มนั้นด้วยแววตาที่โกรธเต็มที ด้านคนที่ก่อเหตุเมื่อเห็นแววตาเอาจริงของอคินพวกเธอก็รีบเดินหนีแตกกระจายไปคนละทิศละทางฝ่ายอคินที่เห็นแบบนั้นก็เลิกสนใจก่อนจะได้เอ่ยถามดวงใจด้วยความห่วงใยว่าเธอนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า ดวงใจจึงตอบว่าเธอนั้นไม่เป็นไร และก็ได้เอ่ยชักชวนอาคินให้กลับบ้านไป และในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับดวงใจก็ร้องรำทำเพลงไปเรื่อยอย่างมีความสุขโดยมีอคินที่คอยมองเธอด้วยแววตาที่เริ่มจะเปลี่ยนไป ชายหนุ่มที่เคยให้คำมั่นสัญญากับดวงใจไว้ตั้งแต่เด็กว่าเขานั้นจะเป็นเพื่อนเธอตลอดไป แต่ในตอนนี้ความรู้สึกของอคินมันค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยเพราะเมื่อยิ่งได้รู้จักและได้ใกล้ชิดดวงใจ เขาก็ได้รับรู้ถึงความน่ารักและมีจิตใจดีของเธอมันจึงทำให้อคินเผลอรักดวงใจเข้าให้แล้วโดยที่ดวงใจนั้น ก็ไม่เคยรู้เลย เมื่อทั้งสองมาถึงบ้านมิ่งและวิไล ก็ได้เอ่ยชักชวนให้อคินอยู่กินข้าวเย็นก่อนค่อยกลับ โดยชายหนุ่มก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร เพราะเขามักจะมากินข้าวเย็นบ้านนี้อยู่บ่อยครั้ง บรรยากาศในการกินข้าววันนี้มันมีทั้งเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะสนุกสนานและมีความสุขจนเมื่อทั้งหมดได้กินข้าวปลาอาหารกันจนอิ่มหนำอคินก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อนโดยเขาก็ไม่ลืมที่จะหันไปนัดหมายกับดวงใจ ว่าพรุ่งนี้ให้ไปเจอเขาที่ลำธารเพราะเขานั้นมีบางสิ่งบางอย่างจะมอบให้กับเธอ ดวงใจที่ได้ยินอคินบอกมาแบบนั้นเธอก็รู้สึกตื่นเต้นปนดีใจ พร้อมกับบอกชายหนุ่มไปว่าแล้วเธอจะรอดูว่าสิ่งที่อคินจะมอบให้นั้นมันคืออะไร และทั้งสองก็ได้ร่ำลากันก่อนที่อคินจะเดินหายลับไปกับความมืดด้านดวงใจก็ยิ้มมีความสุขเดินกลับเข้าบ้านมาจนทางมิ่งและวิไลก็อดไม่ได้ที่จะท้วงลูกตนเองไปว่าทำไมวันนี้ดวงใจดูมีความสุขจัง ด้านหญิงสาวก็ไม่ได้ตอบอะไรผู้เป็นพ่อและแม่ออกไป ก่อนที่เธอจะได้เดินคลำทางเข้าไปยังห้องนอนของตัวเองด้วยหัวใจที่มันสั่นระรัวอยู่ตลอด มิ่งและวิไลที่เห็นท่าทีของดวงใจ พวกเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าตอนนี้ดวงใจกำลังมีความรักโดยที่ไม่ต้องให้ดวงใจได้เอ่ยบอกเพราะพวกเขานั้นอาบน้ำร้อนมาก่อนย่อมรู้ดีว่าอาการที่ดวงใจเป็นอยู่ตอนนี้มันเดาได้ไม่ยากนักหรอกว่าเธอกำลังมีใจให้ตัวอคิน และพวกเขาก็ไม่คิดจะห้ามถ้าหากเด็กทั้งสองนี้จะคบหากันจริงๆเพราะอคินก็เป็นคนดีคอยช่วยเหลือทั้งดวงใจ และคอยมาช่วยเหลืองานที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง ทั้งมิ่งและวิไล ได้สอดมองไปยังห้องนอนของลูกสาวตัวเองด้วยใบหน้าดีใจอยู่ไม่น้อยที่ตัวของดวงใจนั้นจะมีคนดีๆอย่างอคินมาอยู่เคียงข้าง วันรุ่งขึ้นเมื่อตะวันโผล่ขึ้นบนท้องฟ้า ดวงใจก็รีบเดินไปยังข้างลำธารที่นัดหมายกับอคินเอาไว้ในทันทีเมื่อมาถึงก็มีเสียงอคินเอ่ยทักตัวของเธอด้วยความสนิทสนมก่อนจะเดินจูงแขนของดวงใจไปนั่งยังม้านั่งที่เขาเป็นคนทำเอาไว้ให้เธอดวงใจเมื่อนั่งลงบนเก้าอี้เธอก็เอ่ยถามอคินออกไปด้วยความตื่นเต้นว่า วันนี้เขามีอะไรจะมอบให้เธองั้นหรอ เมื่อสิ้นคำถามของหญิงสาวอคินก็ค่อยๆล้วงเข้าไปในกระเป๋าของตนเอง และหยิบขวดบางอย่างออกมา ชายหนุ่มได้จับมือดวงใจเอาไว้ก่อนจะเอาขวดน้ำยาบางอย่างมาวางลงบนมือของเธอ และเขาก็ได้เอ่ยบอกว่านี่คือยาที่จะทำให้ดวงใจนั้นกลับมามองเห็นอีกครั้งเพราะมันคือยาที่เขาต้องบำเพ็ญตบะอย่างหนักเพื่อที่จะให้ได้มันมา ฝ่ายดวงใจเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่งุนงงกับสิ่งที่อาคินได้เอ่ยบอกและเธอก็ถามอาคินด้วยความสงสัยว่า ยาที่อาคินให้มามันคือยาอะไร และทำไมเขาต้องบำเพ็ญตบะอย่างหนักเพื่อให้ได้มันมาด้วย ฝ่ายชายหนุ่มก็ได้แต่ถอนหายใจเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเอ่ยบอกดวงใจว่าถ้าเธอดื่มยานี้เขาจะเล่าความจริงให้เธอฟังทุกอย่างตั้งแต่เรื่องในวันที่เธอโดนลูกงูตัวนั้นพ่นพิษใส่ตา และคำพูดของอาคินมันยิ่งสร้างความสงสัยให้ดวงใจมากกว่าเดิม และเมื่ออยากฟังถึงสิ่งที่อาคินจะบอกหญิงสาวก็ได้ตัดสินใจดื่มน้ำยาที่อาคินได้มอบให้เข้าไป ตัวอาคินที่ได้เห็นว่าดวงใจได้ดื่มยาถอนพิษขวดนั้นไปหมดแล้ว เขาจึงได้แกะผ้าปิดตาของเธอออกอย่างเบามือพร้อมกับบอกให้ดวงใจนั้นลืมตาขึ้นมาดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้สิด้านดวงใจเมื่อได้ยินเพื่อนสนิทเอ่ยบอกเธอก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาตามคำบอกของชายหนุ่ม และภาพตรงหน้ามันก็ทำให้ดวงใจนั้นดีใจจนเผลอร้องไห้ออกมา เธอมองดูวิวทิวทัศน์รอบๆตัวด้วยความดีใจ ภาพพวกนี้เธอไม่ได้มองเห็นมันมานานหลายปี แต่วันนี้เธอได้มองเห็นมันอีกครั้งแล้ว หญิงสาวได้ลากสายตามองไปเรื่อยๆก่อนจะมาหยุดอยู่ที่อาคินที่ยืนอยู่ด้านหลังของเธอ และเมื่อได้เจอใบหน้าของอาคินในครั้งแรกหัวใจของหญิงสาวมันก็เต้นระรัวจนแทบจะระเบิดออกมาจากอก ดวงใจได้แต่มองหน้าอาคินอยู่อย่างนั้นพร้อมกับยกมือขึ้นมากุมที่หัวใจของตนเองด้วยความรู้สึกบางอย่าง ด้านอาคินที่เห็นว่าดวงใจสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งเขาก็เอาแต่ยิ้มอย่างมีความสุขพร้อมกับเอื้อมมือมาลูบหัวของหญิงสาวด้วยความอ่อนโยน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าการกระทำเหล่านั้น มันทำให้ดวงใจรู้สึกเขินอายมากแค่ไหน หญิงสาวพยายามบ่ายเบี่ยงหลบสายตาของอาคิน ก่อนที่เธอจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกุกกักไปว่า แล้วเรื่องที่เขาจะเล่าให้เธอฟังมันคือเรื่องอะไร ตัวอาคินที่ได้ยินคำถามเขาก็สูดหายใจเข้าจนเต็มปอดเพื่อเพิ่มความกล้าในการสารภาพในครั้งนี้วันนี้เขาตัดสินใจแล้วว่า เขาจะสารภาพทุกอย่างตั้งแต่เขาเป็นคนพ่นพิษใส่ตาของเธอและเรื่องที่เขาเป็นพญานาคอาคินได้นั่งลงด้านข้างของดวงใจ และเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่มันเกิดมาตั้งแต่ต้นจนจบให้ดวงใจได้ฟัง ด้านดวงใจที่ได้ยินคำสารภาพจากอาคิน เธอก็เอาแต่นั่งอ้าปากค้างและบอกว่าเธอนั้นไม่เชื่อตัวอาคินที่ได้เห็นท่าทางไม่เชื่อของดวงใจ เขาจึงได้ทำการเสกกำไลทองประจำกายขึ้นมาให้เธอดู แล้วมันจึงทำให้ดวงใจนั้น รับรู้แล้วว่า อาคินไม่ได้โกหกเธอ นาคาหนุ่มที่ได้สารภาพเรื่องราวความเป็นมาของตัวเอง ให้ดวงใจได้ฟังจนครบหมดแล้ว ก็เริ่มสารภาพถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันอัดอั้นในใจเขามานานหลายปี ซึ่งนั่นก็คือ ความรู้สึกที่เขามีต่อดวงใจ อาคินได้สารภาพกับดวงใจไปว่า เขานั้นหลงรักเธอมานานแล้ว แต่เขาไม่ได้บอก เพราะอยากรอแก้ไขในสิ่งที่เขาได้ทำร้ายเธอให้เสร็จสิ้นซะก่อน ซึ่งนั่นก็คือการทำให้เธอกลับมามองเห็นอย่างเช่นตอนนี้ และอาคินก็ถามดวงใจต่อว่า เมื่อเธอรู้แล้วว่าเขาคือต้นเหตุที่ทำให้เธอตาบอด เธอจะโกรธเขาหรือเปล่า และเธอจะรังเกียจเขาไหมที่เขาเป็นนาค ด้านดวงใจก็ส่ายหน้า พร้อมกับบอกว่า เธอไม่เคยโกรธเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกงูตัวน้อยตัวนั้น หรือว่าจะเป็นพญานาคเธอก็ไม่โกรธ และเธอก็ไม่เคยรังเกียจอาคินเลยแม้แต่น้อย และดวงใจก็ได้สารภาพกับอาคินไปว่า ตัวเธอก็มีใจให้เขาเช่นกัน และเธอก็หลงรักเขามานานแล้ว เมื่อหญิงสาวเอ่ยจบ นาคาหนุ่มก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจ พร้อมกับเอ่ยถามดวงใจไปว่า สิ่งที่เธอบอกนั้นมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งดวงใจก็ยืนยันว่าสิ่งที่เธอพูดมันคือความจริงทุกอย่าง พอได้รับคำยืนยันจากหญิงสาว อาคินก็วิ่งโผล่เข้ากอดดวงใจอย่างลืมตัว จนเมื่อพอมารู้ตัวอีกที ก็มีเสียงกระแอมไอของมิ่งที่ดังขึ้นมาจากด้านหลังของชายหนุ่ม ทำให้อาคินนั้น รีบปล่อยตัวของดวงใจ ก่อนจะยกมือไหว้มิ่ง เพื่อเป็นการขอโทษที่เขาได้เผลอพลั้งถึงเนื้อถึงตัวของดวงใจ โดยมิ่งก็ได้แต่แอบยิ้มเล็กน้อย พร้อมกับเอ่ยถามอาคินและลูกสาวตนเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ด้านอาคินก็ได้แต่อ้ำอึ้ง เขาไม่รู้ว่าถ้าบอกเรื่องราวทั้งหมดไปมันจะเป็นผลดีหรือเปล่า ดวงใจที่เห็นท่าทีของอาคิน เธอก็รีบเอ่ยบอกผู้เป็นพ่อไปว่า ตอนนี้เธอมองเห็นแล้ว เพราะอาคินไปคิดค้นหายามารักษา จนทำให้เธอนั้นสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง แต่ดวงใจ ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องราวทั้งหมดให้คนเป็นบิดาได้รับรู้ ฝ่ายมิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ลูกสาวตนเองบอกมาแบบนั้น ก็ได้แต่ยืนตกตะลึง ก่อนที่เขาจะบอกให้ดวงใจนั้นเดินมาหาเขา เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอบอกมันเป็นความจริง ด้านดวงใจก็ได้แต่ส่งยิ้มให้คนเป็นพ่อ ก่อนจะวิ่งไปโผกอดร่างของมิ่งเอาไว้จนแน่น โดยมิ่งที่เห็นว่าลูกสาวตนเองกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ พร้อมกับเอ่ยขอบคุณอาคินอยู่ซ้ำๆ เพราะเขากับวิไลต่างพากันคิดค้นสูตรยาขึ้นมาเยอะแยะ แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ดวงใจกลับมามองเห็นได้ ตัวอาคินก็มองไปยังสองพ่อลูกที่กอดกันด้วยความดีใจอยู่อย่างนั้น จนเมื่อดื่มด่ำกับความสุขจนพอใจ ทั้งสามคนก็เดินมุ่งหน้ากลับมายังบ้านของมิ่ง และบอกเรื่องราวที่ดวงใจมองเห็นแล้วให้กับวิไลได้รับรู้ ทั้งสามคนพ่อแม่ลูก ต่างพากันกอดกันด้วยความดีใจอยู่อย่างนั้น จนเวลาผ่านไปสักพัก อคินจึงได้สารภาพกับมิ่งและวิไลไปว่า เขานั้นรักดวงใจ และอยากจะสู่ขอเธอให้มาเป็นศรีภรรยา ค่าสินสอดนั้น ทั้งสองเรียกมาได้เลย เขาพร้อมจะหามาให้ โดยตัวมิ่งและวิไลที่ได้ยินชายหนุ่มบอกมาแบบนั้น ก็ได้แต่ส่ายหน้า พร้อมกับเอ่ยบอกอคินไปว่า พวกเขานั้นไม่ต้องการค่าสินสอดอะไรหรอก ถ้าอคินและดวงใจรักกันจริงๆ ก็ขอให้อยู่ดูแลกันไปแบบนี้ก็พอ และวิไลจึงได้เอ่ยถามดวงใจว่า เธอนั้นรักชอบอคินอยู่หรือเปล่า ซึ่งดวงใจก็ตอบว่าเธอนั้นรักอคินเช่นกัน และเมื่อได้รับคำยืนยันจากลูกสาวของพวกเขา ทั้งมิ่งและวิไลก็ได้นัดหมายถึงวันที่จะจัดงานแต่งในทันที โดยกำหนดงานแต่งนั้นจะเกิดขึ้นในอีกเจ็ดวันข้างหน้า และเมื่อตกลงวันและเวลากันเสร็จ อคินก็รีบว่ายน้ำกลับไปยังวังบาดาล เพื่อบอกเรื่องราวงานแต่งงานของตนให้กับท้าวศรีวิโรธได้รับรู้ ด้านท้าวศรีวิโรธที่พอจะรู้เรื่องของดวงใจมาจากบุตรชายตนเองเยอะพอสมควร เขาก็ไม่ได้คิดจะห้าม ถ้าหากอคินนั้นจะตกลงปรงใจกับดวงใจจริงๆ แต่เขาก็อยากเตือนบุตรตนเองว่า ให้อคินนั้นระวังตัวให้ดี และอย่าให้คนอื่นรับรู้ว่าเขาเป็นพญานาค เขาจึงจะอยู่กับดวงใจได้อย่างสงบสุข โดยตัวของอาคินก็ได้ยืนยันว่า เรื่องที่เขาเป็นพญานาคนั้น มีแค่ดวงใจเท่านั้นที่รับรู้ เมื่อได้ยินคำยืนยันจากบุตรชายตนเอง ท้าวศรีวิโรธก็ได้วางใจ ก่อนที่เขาจะได้ให้นาคบริวาร ไปจัดเตรียมเครื่องทอง ที่จะใช้เป็นค่าสินสอดตามประเพณีของมนุษย์ในทันที เมื่อมาถึงวันงานแต่ง ขบวนขันหมาก ที่มีแต่เหล่านาคานาคีก็ต่างพากันร้องรำทำเพลงจนมาถึงหน้าบ้านของดวงใจ ด้านพ่อและแม่ของเจ้าสาว เมื่อเห็นขบวนขันหมากมาถึงหน้าบ้าน ก็ได้ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี จนเมื่อพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จสิ้น เหล่านาคก็อาศัยจังหวะที่ไม่มีใครพบเห็น แหวกว่ายพากันกลับวังบาดาลไป และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ทั้งอคินและดวงใจ ก็อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย และถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง Mint Diary ของเราด้วยนะคะ และถ้าหากเนื้อหาด้านในนี้ผิดพลาดประการไหน ทางเราก็ขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ